อันนี้เพิ่งมา มาจากไหนครับเนี่ย
ชุมพลครับ
มาจาก อำเภอชุมพลบุรี โอ้
อ่า อ่าครับ เดี๋ยว
สองเก้าห้านะครับผม
เมื่อคืนก็ได้เลขตัวเดียวนั่นแหละเนาะก็จับกบกับกบกับเก้าแล้วเนาะ
กบกับเก้า มือกับห้าจับอันนั้นนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับยังคงอยู่ที่หลักกิโลผีเฮี้ยนที่อำเภอศรีขอรภูมิ เช่นเดิมนะครับ ช่วงบ่ายวันนี้ก็ยังคึกคักนะครับยังมีประชาชนคอหวยเข้ามาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดก่อนวันหวยออกนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ครั้งหนึ่งครับ
กู้ภัยอยู่กู้ภัยด้วยกู้ภัยครับ
อันนี้เพิ่งมา มาจากไหนครับเนี่ย
ชุมพลครับ
มาจาก อำเภอชุมพลบุรี โอ้
นะครับเดินทางมาจากชุมพลบุรีนะครับ วันนี้วันนี้ครับผมทั้งวันนะครับวันนี้วันพระนะครับ ผู้เดินทางมาขอโชคที่หลักกิโลนะครับ ทั้งวันนะครับ
อันนี้เป็นแบบว่าเส้นไหวน่าจะได้โชคเดี๋ยวค่อยสอบถามกันอีกท่านนึงนะครับเนาะ
นะคะมาเส้นไหว้นะคะ ขอพรจากหลักกิโลเฮียนนะคะ คนยังหลังไหล
อ่า อ่าครับ เดี๋ยวติดตามนี้กันนะครับก็ เซลกันเด่นนะครับเด้อทีมงานครับ โดนๆใครได้มาพอกัน โอ้ยเขาดูจะทาดูได้เขาต้อง เราบรรลุ งานแล้ว แต่ว่าเบ็ดนี่นะ เบ็ดก็เลยคาด เป็นยังไง ถ้าต้องให้ ลอง นั่นเวลาหนึ่งเขา
เป็นที่ไหนได้เลขแล้วเนาะนี่เนาะ เลขทูบได้สองเก้าห้านะครับผม เลขทูบนะครับ
สามตัวสอง
นะครับไม่ไกล
เดี๋ยว
เลขยังล่ะครับ
คือก็สองสามห้านี่
เออนั่นนั่น
สองเก้าสองเก้าห้า
สองเก้าห้าบ่
ครับ
ให้บิดิ้งค่าดิ เออในแม่ลังโทรศัพท์แน่นะอีกหลาน เจ๊เจ๊กันนะ แต่ครับ
จะแจ้งแล้วเมื่อคืน
อ๋อ
ก็เลยมาลองเสียงอย่างนี้ก็ถูก
โอ้ก็ตรงกับที่ฝันเนาะ
หลักเก้า ถูกที่ฝัน
ฝันว่าอะไรครับ
ฝันว่าจับกบ
ฝันว่าได้จับกบ
จับกบตัวใหญ่สองมือ
อืมสองมือ
พอตื่นใกล้จะสว่างแล้ว ก็เลยมาขอโชคอยู่นี่ก็ได้อีกหลักเก้าที่ถูก
เลขเก้าเหมือนกันจุดจุดธูป
เลขเก้าเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นบรรยากาศที่หลักกิโลผีเฮี้ยนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับได้เลขกันไปแล้วนะครับ ชมเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีก็แล้วกันนะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
เมื่อคืนก็ได้เลขตัวเดียวนั่นแหละเนาะก็จับกบก็กบก็เก้าแล้วเนาะว่าล่ะเออนั่นแหละ
อ๋อกบกับเก้า มือกับห้าจับอันนี้นะ
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
ได้เก้าห้าด้วย
เก้าห้า
จับกบเก้าห้า
ตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเป๊ะเลย
ตรงกันเป๊ะ
ตรงกับความฝัน
ตรงกับความฝัน
ความฝัน
โอ้
โอเคเนาะโอเคครับ
จุดธูปได้สองเก้าห้า
ครับผม
ครับครับขอบคุณ
ฝันว่าได้จับกบก็สองเก้าห้าพอดีเลยเนาะ
ครับครับอ่าครับขอบคุณมากครับ
อ่าขอบคุณครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ